น้ำหอมเฉลิมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นน้ำหอมเกี่ยวกับวันคริสต์มาสเลยนะครับ ซึ่งเห็นเสื้อแดงๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่วันเด็กแน่นอนนะครับ แต่ว่าเป็นวันคริสต์มาสเนาะ ก่อนอื่นก็ต้อง Merry Christmas ทุกคนเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้ของขวัญอะไรเนี่ย ก็ลองไปอ้อนคุณพ่อคุณแม่ครับ ก็ลองไปอ้อนแฟนของคุณดูนะครับว่าคุณอยากได้น้ำหอมกลิ่นไหน หรือว่าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคุณสนใจน้ำหอมกลิ่นไหนก็สามารถไปขอได้นะครับ หรือว่าอยากจะได้กลิ่นไหนแล้วแบบในช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าหลายๆแบรนด์ครับเขาก็น่าจะจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับให้คุณได้ไปเลือกช็อปกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยสนใจน้ำหอมกลิ่นไหนก็ลองไป search ลองไปค้นหาลองไปซื้อกันได้เลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับในวันคริสต์มาสแบบนี้นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับผมขอ spoil ไว้ก่อนได้เลยว่าเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่มันควรจะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันครับแต่ว่าผมขอไปรีวิวแยกเดี่ยวๆในวันพรุ่งนี้ละกันครับเหมาะมากๆในช่วงสิ้นปีบ้านเรา แล้วก็มีความเหมาะมากๆที่จะเป็นน้ำหอมคริสต์มาสในวันนี้มากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่น้ำหอมตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมมีทั้งหมดประมาณ 7-8 กลิ่นนะครับแต่ว่า 4 กลิ่นแรกเนี่ยเราจะเน้นไปที่น้ำหอมของคนไทยนะครับด้วยความที่มันค่อนข้างจะซื้อหากันง่ายนะครับแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ราคาถูกราคาดีมากๆเลยนะครับผมเลยรู้สึกว่าอยากจะเอาน้ำหอมคนไทยมาเยอะสักหน่อยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเริ่มต้นจากน้ำหอมของแบรนด์พี่ชมนะครับ Scent ‘N Soul นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Mistletoe นั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นที่ตัว i ด้านบนให้นะครับกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยครับเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กซ์มากๆและเหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญให้กับคุณผู้หญิงก็ตามหรือว่าคุณผู้ชายเองก็ตามนะให้กับแฟนของคุณให้กับพ่อแม่ของคุณอะไรเงี้ยครับที่เขาอยากได้น้ำหอมที่มีความ safe นะครับมีความใช้งานง่ายๆนะครับเหมาะกับเทศกาลวันคริสต์มาสถ้าใครที่ฉีดแล้วคุณอยู่กับที่บ้านคุณอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นหนึ่งที่อบอุ่นมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่น่าเข้าหาน่าอยู่ใกล้แล้วก็เป็นกลิ่นยูนิเซ็กซ์กลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมันหอมมากๆนะครับอีกกลิ่นหนึ่งนะครับจากแบรนด์ของเพื่อนพี่ชมเลยครับก็คือพี่เอกนั่นเองครับซึ่งกลิ่นนี้ผมก็ได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ MYND Perfume นะครับ November Rain นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า target ไปทาง masculine มากขึ้นและกลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวดอยในที่อากาศที่มันเย็นๆในช่วงเช้าอะไรเงี้ยแล้วเราฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไปรับแดดรับวิตามินซีในช่วงเช้าหรือว่ารับลมหนาวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันให้อารมณ์แบบนั้นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ใช้งานง่ายนะครับมีความเป็นเย็นๆมีความเป็น fresh air ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายแล้วนะว่า fresh air ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็จะประมาณนั้นเลยครับมันจะมีความป่าๆมีความเย็นๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยกลิ่น woody ที่ให้ความแป้งๆเล็กๆนะครับให้ความเย็นสบายให้ความผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยครับกลิ่นนี้ผมได้รีวิวไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาส่งน้ำหอมกลิ่นนี้มาให้ผมเหมือนกันครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับจากแบรนด์ของ Babylon Parfum นะครับ Oak and Hazelnut นะครับขอบคุณทางแบรนด์ครับที่ส่งน้ำหอมกลิ่นนี้มาให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นน้ำหอมที่คุณภาพดีมากๆแล้วก็ราคาจับต้องได้ในขนาดพกพาง่าย กลิ่นนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นสาย woody อย่างเช่นตัวโอ๊กนะครับแล้วก็มีความเป็นถั่ว hazelnut ซึ่ง blend กันออกมาได้ดี ให้ความโรแมนติก ให้ความอบอุ่นของกลิ่นได้ดีมากๆนะครับแนะนำมากๆ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยถือว่าถูกจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ขวดของเขาเนี่ยถือว่ามีความน่ารัก มีความพกพาได้ง่ายมากๆนะครับกลิ่นนี้นะครับทางแบรนด์เขาก็ส่งมาให้ผมรีวิวอีกเช่นกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ Butterfly นะครับ Reserve Collection นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Ivory Wood นั่นเองนะครับกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามีความโรแมนติกมากๆนะครับกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดี แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะต้องเป็น feeling ที่คุณอยู่กับแฟน หรือว่าคุณทานข้าวกับแฟนดู Netflix กับแฟนอะไรพวกนี้น้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์แบบนั้นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆแก่การเป็นของขวัญ ด้วยตัว packaging ของเขานะครับด้วยตัวขวดของเขาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผมรู้สึกว่ามันดูหรูหรา มันดูแพงมากๆอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเป็นกลิ่นที่ balance กันได้ดีนะครับระหว่างความเป็นไม้นะครับระหว่างความเป็น milky ความเป็นนมนมให้ความ gourmand เล็กๆอะไรเงี้ยมีความ spicy เล็กๆนะครับให้ความสดชื่นด้วยให้ความ warm and spicy น่าเข้าหาน่าอยู่ใกล้ด้วยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกมิติของน้ำหอมวันคริสต์มาสมากๆเลยนะครับ Paco Rabanne 1 Million Lucky นั่นเองนะครับกลิ่นนี้นะครับผมรู้สึกว่ามีความเซ็กซี่มีความแบบว่าความหวานๆมากกว่าตัว Ivory Wood ละกันนะครับถ้าใครต้องการน้ำหอมที่มีความ gourmand มากขึ้นนะครับเป็นถั่ว hazelnut ก็จริงมีความ caramel syrup มากขึ้นนะครับมีความหวานมากขึ้น มีความเซ็กซี่น่าเข้าหามากขึ้นอะไรเงี้ยมันน่าที่จะแบบน่าอยู่ใกล้กันอ่ะน่าเข้ามากอดกันน่าเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยน่าซุกอะไรพวกนี้น้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเห็นภาพแบบนั้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่หอมเป็นกลิ่นที่น่าหลงใหลได้ดีมากๆนะครับกลิ่นนี้นะครับถ้าคุณอยากจะให้นึกภาพว่าเหมือนคุณไปตั้งแคมป์นะครับแล้วคุณจุดกองไฟนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าให้วายแบบนั้นมากๆนะครับของ Lattafa นั่นเองนะครับ Raghba Wood Intense นะครับ คือมันจะมีความเป็นไม้ไม่ไหม้นะครับ มีความเป็นคาราเมลนะครับ มีความเป็น oud ที่ blend ออกมาได้ดีมากๆ มีความ gourmand เล็กๆ ที่ blend ผสมกันได้ดีได้หอมมากๆนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกับตัว Replica by the Fireplace ใช่ไหมครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันเหมือนมีความ add ความเป็นอาหรับเข้ามาทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็กลิ่นไม้ของเขาเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ไหม้ไม่ได้มีความเกรียมๆเหมือนกับตัว by the Fireplace นะครับ กลิ่นนี้มีความพอดี มีความลงตัวของกลิ่นมากกว่า แล้วก็ให้ vibe เมื่อเรานึกถึงเราไปตั้งแคมป์นะครับ หรือว่าเราไปอยู่บนดอยแล้วอากาศมันค่อนข้างจะหนาวเนี่ยเราอยากจะผิงไฟเราอยากจะตั้งแคมป์อะไรเงี้ยครับ น้ำหอมกลิ่นนี้ถือให้วายแบบนั้นมากๆนะครับ ปิดท้ายด้วยกลิ่นสุดท้ายนะครับจากบ้านของ Alexandria กันบ้างนะครับ Alexandria The Extreme นะครับกลิ่นนี้inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับ Noir Extreme นะครับ Gourmand นะครับมันจะมีความช็อกโกแลตนะครับมันจะมีความเป็นคูฟี่ของไอติมจากประเทศของอินเดียนะครับแต่ว่ามัน blend กันออกมาได้ดีมากๆนะครับมีความ warm and spicy นะครับมีความเป็น gourmand มีความกลิ่นไอติมแบบนั้นนะครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มีความเซ็กซี่น่าเข้าหาน่าอยู่ใกล้มากๆนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่แพ้กับตัว Ivory Wood หรือว่าไม่แพ้กับตัว Paco Rabanne 1 Million Lucky เลยนะครับเป็นแนว gourmand อีกกลิ่นหนึ่งที่มีมิติมากขึ้นนะครับไม่ได้มีแค่ความหวานนะความหวานตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับแต่มันเพิ่มเข้ามาทำให้กลิ่นเนี้ยดูโตมากขึ้นดูมีความภูมิฐานมากขึ้นดูน่าเข้าใกล้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมด 8 น้ำหอมวันคริสต์มาสที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าคุณมีน้ำหอมกลิ่นไหนนะครับที่คุณใช้ในวันคริสต์มาสนะครับหรือว่าคุณอยากใช้หรือว่าคุณอยากจะซื้อเป็นของขวัญให้กับแฟนให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่ของคุณนะครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ